เรามักจะได้ยินแต่เรื่องของบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ที่ทำ AI หรือ Cloud ใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เบื้องหลังเทคโนโลยีพวกนั้นเนี่ยใครกันที่เป็นคนผลิตชิ้นส่วนสำคัญที่มันจับต้องได้จริง ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในผู้เล่นเบื้องหลังคนสำคัญเลยครับ Qualcomm Electronics หรือ CCET ซึ่งข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยชี้ว่าบริษัทอาจจะกำลังอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเลยทีเดียว เราจะมาดูกันครับว่า แนวโน้มในปี 2026 เรื่องที่ว่า CCET กำลังสลัดคราบจากผู้ผลิตแบบดั้งเดิม ไปสู่ธุรกิจยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วย AI และ Cloud เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแค่ไหน หรือเป็นแค่การตลาดสวยๆ ครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า ปกติเวลาเราจะดูเรื่องราวการพลิกโฉมหรือ turn around ของบริษัทไหนก็ตามเนี่ยคำถามแรกสุดเลยก็คือ ฐานทัพของเขามั่นคงแค่ไหน สภาพการเงินแข็งแกร่งพอจะไปรบในสงครามครั้งใหม่หรือเปล่าครับ
พูดถึงอนาคตที่สวยงามเนี่ย เราต้องดูก่อนว่าปัจจุบันยืนอยู่บนพื้นแข็งแรงแค่ไหน นี่เป็นจุดที่น่าสนใจมาก ถ้าเราดูตัวเลขล่าสุดช่วงต้นปี 2569เนี่ยจะเห็นว่าโครงสร้างทางการเงินของเขารัดกุมขึ้นเยอะเลย สินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 7.9 หมื่นล้านบาท แต่ส่วนที่สำคัญกว่าคือฝั่งหนี้สินรวมที่ลดลงมาต่อเนื่องเหลือประมาณ 5.4 หมื่นล้านบาทค่ะ
อ๋อครับ การลดหนี้ได้นี่เป็นเรื่องดีอยู่แล้ว แต่ในธุรกิจแบบ CCET ที่ต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนเยอะมากๆ ในการซื้อวัตถุดิบสต็อกของ การที่หนี้ลดลงสวนทางกับแผนการลงทุนในสินค้าใหม่ๆ มันดูขัดกันนิดๆนะครับ เขาหาเงินจากไหนมาทำทั้งสองอย่างพร้อมกันได้
นี่เลยค่ะ คือความน่าสนใจของการบริหารจัดการในช่วงที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งก็มาจากการบริหารกระแสเงินสดที่ดีขึ้นมาก และอีกส่วนก็คือการเริ่มเปลี่ยนไปผลิตสินค้าที่ทำกำไรได้ดีขึ้น มันทำให้บริษัทมีเงินสดในมือมากขึ้นโดยธรรมชาติ ไม่ต้องพึ่งพาหนี้สินระยะสั้นมากเท่าเดิม ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาในอีกตัวเลขหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือความสามารถในการทำกำไรค่ะ
หมายถึงอัตรากำไรสุทธิใช่ไหมครับ ผมเห็นในข้อมูลว่าตัวเลขขยับขึ้นมาที่ประมาณ 1.5 ถึง 1.7%ทีนี้สำหรับคนนอกวงการ ตัวเลข 1.5%อาจจะฟังดูน้อยมาก แต่ในโลกของธุรกิจรับจ้างผลิตหรือ EMS ที่กำไรบางเหมือนกระดาษ การขยับขึ้นมาเท่านี้ก็เหมือนเรือบรรทุกน้ำมันลำใหญ่ ที่เปลี่ยนทิศทางได้สำเร็จ ถึงจะเปลี่ยนไปแค่องศาเดียว แต่ปลายทางเปลี่ยนไปมหาศาลเลยใช่ไหมครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ ใช่เลยสำหรับธุรกิจ EMS ที่แข่งกันดุเดือดมาก การเพิ่มอัตรากำไรสุทธิได้แค่ 0.1%ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่แล้ว การขยับขึ้นมาในระดับนี้มันคือสัญญาณที่ดังมากค่ะ มันบอกเราว่าไม่ได้แค่ขายของได้เยอะขึ้น แต่กำลังขายของเป็นขึ้น คือขายของที่สร้างมูลค่าและกำไรได้สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งนี่คือหัวใจของเรื่องราวการพลิกโฉมทั้งหมดของเขาเลยค่ะ
เผื่อใครอาจจะยังไม่คุ้นนะครับ ธุรกิจ EMS หรือ Electronic Manufacturing Services ก็เหมือนเป็นโรงงานให้เช่าของแบรนด์ดัง ๆ ทั่วโลก คือแบรนด์อย่าง Apple HP Dell เขาออกแบบผลิตภัณฑ์ แล้วก็มาจ้างโรงงานแบบนี้ผลิตให้เป็นล้านล้านๆชิ้น การแข่งขันเลยสูงมาก แล้วก็กดดันเรื่องราคากันสุดๆ โอเค กลับมาที่เรือบรรทุกน้ำมันของเรา การเปลี่ยนทิศทางที่ว่านี้ มันเกิดจากการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ครั้งใหญ่เลยหรือเปล่าครับ เขากำลังทำอะไรที่ต่างไปจากเดิม
เรียกว่าเปลี่ยนเครื่องยนต์เลยก็ว่าได้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการตัดสินใจครั้งสำคัญของบริษัทที่จะค่อยๆ ลดการพึ่งพาสินค้ากลุ่มเดิม ที่เปรียบเสมือนเครื่องยนต์เก่า นั่นก็คือกลุ่มเครื่องพิมพ์หรือปรินเตอร์ ซึ่งเป็นตลาดที่อิ่มตัวแล้ว การแข่งขันสูงมาก แล้วกำไรต่อชิ้นก็น้อยนิดเดียว เหมือนวิ่งแข่งมาราธอนเพื่อชิงเหรียญทองแดงอะค่ะ
แล้วเขาหันไปลงแข่งในสนามไหนแทนครับ ที่ให้ผลตอบแทนดีกว่า
เขากำลังกระโดดเข้าไปในสนามที่กำลังร้อนแรงที่สุดในทศวรรษนี้เลยค่ะ โดยมีผลิตภัณฑ์เรือธง 2 ตัวหลักๆ คือ 1. Solid State Drive หรือ SSD ที่เราคุ้นๆกันในคอมพิวเตอร์เร็วๆ และ 2 คือ PCBA หรือแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความซับซ้อนสูงสำหรับใช้ใน Data Center โดยเฉพาะเลย
อ๋อ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็คือชิ้นส่วนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยี AI และ Cloud Computing ที่เราได้ยินกันทุกวัน แต่ว่า SSD กับ PCBA เนี่ย มันทำกำไรได้ดีกว่าเครื่องพิมพ์ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ในสายตาคนนอก มันก็ดูเป็นแผงวงจรคล้ายๆกันนะ
ต่างกันคนละโลกเลยค่ะ เครื่องพิมพ์เป็นตลาดที่แข่งกันด้วยปริมาณและราคา ใครผลิตได้ถูกกว่าในจำนวนมหาศาลก็ชนะไป แต่พอเป็น SSD กับ PCBA สำหรับ Data Center ของ AI มันเป็นอีกเกมหนึ่งเลย นี่คืออุปกรณ์ที่ต้องทำงาน 24 ชั่วโมง 7 วัน ไม่มีวันหยุด ความเสถียรและความเร็วคือหัวใจสำคัญ ลูกค้าซึ่งเป็นบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ พร้อมจ่ายแพงกว่ามาก ๆ เพื่อความน่าเชื่อถือ เพราะถ้าอุปกรณ์พวกนี้ล่มภายแค่นาทีเดียวความเสียหายมันมหาศาล เคยคุยกับวิศวกรที่นั่นเขาเล่าให้ฟังว่าการปรับลายผลิตจากเครื่องพิมพ์มาเป็นอุปกรณ์ Data Center เนี่ย เหมือนย้ายจากอู่ซ่อมรถเข้าห้องผ่าตัดเลยค่ะ ความสะอาด ความแม่นยำมันคนละเรื่องกันเลย นี่คือการเปลี่ยนจากการแข่งที่ราคา มาเป็นการแข่งกันที่คุณภาพและเทคโนโลยีค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอเปลี่ยนเกมการแข่งขัน กฎกติกาและผลตอบแทนก็เปลี่ยนตาม ทีนี้พอเห็นภาพแล้วว่า CCET กำลังผลิตของที่ใช่ และเป็นที่ต้องการของตลาด แต่คำถามที่ตามมาคือ แล้วทำไมต้องเป็น CCET ทำไมต้องเป็นโรงงานในประเทศไทย ในเมื่อมีผู้ผลิตแบบนี้อยู่ทั่วโลก อะไรคือปัจจัยที่ทำให้สปอตไลท์ส่องมาที่นี่ครับ
คำถามนี้แตะไปที่อีกปัจจัยสำคัญที่ไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเลย แต่เป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ ซึ่งกลายเป็นแต้มต่อที่สำคัญที่สุดของ CCET ในช่วง 2-3 ปีนี้เลยก็ว่าได้ โรงงานในประเทศไทยของเขากลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ถูกที่ถูกเวลาอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
หมายถึงผลกระทบจากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนใช่ไหมครับ ที่หลายบริษัทพยายามย้ายฐานการผลิตออกมา
ถูกต้องค่ะ มันคือเทรนด์ที่เรียกว่า China Plus One คือบริษัทเทคโนโลยีของอเมริกาและยุโรป ถูกกดดันอย่างหนักให้ลดการพึ่งพาการผลิตในจีนแค่แห่งเดียว พวกเขากำลังมองหาฐานการผลิตแห่งที่ 2 แห่งที่ 3 เพื่อกระจายความเสี่ยง และประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆ ด้วยความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน และแรงงานที่มีฝีมือค่ะ
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ CCET น่าสนใจตอนนี้ อาจจะไม่ใช่แค่เทคโนโลยีของเขา หรือการตัดสินใจที่เฉียบคมของผู้บริหาร แต่เป็นความบังเอิญที่ตั้งโรงงานอยู่ในประเทศไทยงั้นแหละครับ เหมือนถูกหวยเรื่องทำเลที่ตั้งเลย
จะเรียกว่าเป็นโชคที่มาพร้อมกับการเตรียมตัวก็ได้นะคะ เพราะถึงทำเลจะดี แต่ถ้าโรงงานไม่มีศักยภาพ ไม่ผ่านมาตรฐานที่สูงลิ่วของลูกค้ากลุ่มนี้ก็ไม่มีความหมาย พอมีเทรนด์นี้เข้ามามันเลยเหมือนลมส่งที่พัดเรือของเขาให้แล่นเร็วขึ้นไปอีก ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมที่เราเริ่มเห็นแล้วคือคำสั่งซื้อหรือออเดอร์ในกลุ่มสินค้า High-End ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ มีแนวโน้มจะถูกโยกย้ายมาที่ฐานการผลิตในไทยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลในช่วงปี 2569 ถึง 2570 นี้เลยค่ะ
พอเห็นภาพการเติบโตที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ทั้งจากปัจจัยภายในที่ปรับตัวแล้วก็ปัจจัยภายนอกที่เอื้ออำนวยคำถามที่ตามมาในใจของนักลงทุนก็คือ แล้วผลตอบแทนที่เป็นรูปธรรมล่ะครับ เรื่องราวการเติบโตทั้งหมดนี้ มันแปลงมาเป็นเงินในกระเป๋าให้นักลงทุนได้บ้างไหม
แน่นอนค่ะสำหรับนักลงทุนที่มองหาผลตอบแทนในรูปแบบของกระแสเงินสด หรือที่เรียกกันว่าสาย passive income ถือว่า CCET มีความน่าสนใจไม่น้อยเลย ถ้าดูจากข้อมูลปัจจุบัน อัตราเงินปันผลตอบแทน หรือ dividend yield จะอยู่ในระดับประมาณ 3.9 ถึง 4.1%ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่สูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารในปัจจุบันอย่างชัดเจนเลยนะครับ แต่ความสม่ำเสมอล่ะครับ เป็นการจ่ายพิเศษแค่ปี 2 ปีนี้ หรือว่าเขามีประวัติที่ดีในการดูแลผู้ถือหุ้นมาตลอด
บริษัทมีประวัติการจ่ายเงินปันผลที่ค่อนข้างสม่ำเสมอมาตลอดค่ะ อย่างปีล่าสุดก็จ่ายไปประมาณ 0.07 บาทต่อหุ้น และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกคือ แนวโน้มในอนาคตค่ะ เมื่อเราเชื่อมโยงเรื่องปันผลกลับไปที่เรื่องการเติบโตของกำไร
ที่มาจากสินค้ามาจิ้นสูงตัวใหม่ๆ
ใช่ค่ะ พอกำไรสุทธิมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่อง ก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่บริษัทจะสามารถรักษาระดับการจ่ายปันผลในระดับนี้ หรืออาจจะจ่ายสูงกว่าเดิมได้อีก ถ้ากำไรเติบโตได้ตามเป้าที่นักวิเคราะห์หลายสำนักคาดการไว้ มันจึงไม่ใช่แค่การซื้อหุ้นเพื่อรับปันผลในปัจจุบัน แต่ยังมีความคาดหวังถึงการเติบโตของเงินปันผลในอนาคตด้วยค่ะ หรือที่เรียกว่า dividend growth
ฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นภาพที่สวยงามไปหมดเลยนะครับ มีทั้งเรื่องราวการเติบโตที่น่าตื่นเต้น มีโชคด้านภูมิรัฐศาสตร์มาช่วยเสริม แถมยังมีเงินปันผลดีๆ เป็นเหมือนเบาะรองรับอีก มันฟังดูดีเกินไปหรือเปล่าครับ อะไรคือความเสี่ยงหรือกับระเบิดที่ซ่อนอยู่ที่นักลงทุนต้องระวังสำหรับเรือที่ชื่อ CCET ลำนี้
การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเสมอค่ะ เรื่องนี้ก็เช่นกันค่ะ สำหรับ CCET ความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดมีอยู่ 2 ประการใหญ่ ๆ ค่ะ ประการแรกเป็นความเสี่ยงคลาสสิกของธุรกิจส่งออกไทยเลย คือ ความผันผวนของค่าเงินบาท
เรื่องนี้กระทบโดยตรงเลยใช่ไหมครับ สมมุติว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น 1 บาท มันส่งผลต่อกำไรของบริษัทมากน้อยแค่ไหน พอจะประเมินคร่าวๆได้ไหมครับ
ส่งผลโดยตรงและมีนัยสำคัญเลยค่ะ เพราะรายได้ส่วนใหญ่ของ CCST มาในรูปดอลลาร์สหรัฐ แต่ต้นทุนส่วนหนึ่งเป็นเงินบาท ทั้งเงินบาทแข็งค่าขึ้น รายได้เมื่อแปลงกลับมาเป็นเงินบาทก็จะลดลงทันที ขณะที่ต้นทุนยังเท่าเดิม มันจะไปบีบอัตรากำไรโดยตรงเลยค่ะ ตัวเลขที่แน่นอนอาจจะประเมินยากเพราะมีเรื่องการทำประกันความเสี่ยงค่าเงินเข้ามาเกี่ยวด้วย แต่บอกได้ว่าเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามทุกไตรมาสเลย
เข้าใจครับ เป็นความเสี่ยงที่อยู่เหนือการควบคุมของบริษัท แล้วความเสี่ยงประการที่ 2 คืออะไรครับ
อีกประการคือราคาวัตถุดิบค่ะ โดยเฉพาะต้นทุนของชิปเซ็ตซึ่งเป็นเหมือนหัวใจและสมองของผลิตภัณฑ์กลุ่มใหม่ที่ราคาสูงเหล่านี้ ถ้าเกิดสถานการณ์ที่ชิปขาดตลาด หรือมีความต้องการสูงจนราคาในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว มันก็จะส่งผลกระทบต่ออัตรากำไรของบริษัทได้เช่นกันค่ะ แม้ว่าปกติบริษัทจะมีการทำสัญญาระยะยาวกับซัพพลายเออร์เพื่อล็อกราคาไว้ส่วนหนึ่งแล้ว แต่ก็ไม่สามารถป้องกันความเสี่ยงนี้ได้ทั้งหมด 100%ค่ะ
โอเคครับ ได้ภาพที่ครบถ้วนและสมดุลมากทั้งด้านโอกาสและความเสี่ยง งั้นถ้าจะให้สรุปทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ทำให้เราเห็นภาพ CCET ในฐานะบริษัทที่กำลังอยู่ในช่วง turn around หรือการพลิกฟื้นครั้งสำคัญอย่างแท้จริงเลยนะครับ คือกำลังเปลี่ยนผ่านจากธุรกิจรับจ้างผลิตแบบเดิมๆ ที่แข่งกันด้วยราคา และมีมาจิ้นต่ำ ไปสู่ธุรกิจที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น แข่งกันด้วยเทคโนโลยีและความน่าเชื่อถือ โดยอาศัยประโยชน์จาก2เมกะเทรนด์ของโลก คือการย้ายฐานการผลิตหนีสงครามการค้า และการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของอุปกรณ์สำหรับ AI และ Cloud ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นบนฐานะการเงินที่แข็งแกร่งขึ้น และมีเงินปันผลในระดับที่น่าสนใจ เป็นเหมือนกรอบป้องกันให้กับการลงทุนด้วย
เป็นการสรุปที่ร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดได้ดีมากค่ะ